นี่เปื้อน
ค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่เราไป ตกปลากันเมื่อกี้นะคะไม่ใช่ตกปลาค่ะคือไปเล่นน้ำนะคะ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าจะบ่ายแล้วมาถึงบ้านเราก็มาทำ อาหารกลางวันกันซึ่งนั่นก็คือแม่ครัวน้อยคนเดิมนะคะน้องยายไหมของเรา วันนี้น้องยายไหมทำอะไรคะ
ส้มตำ
เดี๋ยวดูหน่อยสิ ตักโชว์หน่อย ว้าวน่ากิน แม่ครัวคนเก่งของเรานะคะซึ่งชอบทำอาหารให้เรากินทุกอาทิตย์เลย
ขอชิมก่อน
ตอนนี้ก็ขอพักเที่ยงกัน สักครู่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตอนบ่ายเราก็อาจจะไปเล่นน้ำกันต่อนะคะ
ไม่รู้รสชาติละลิ้นหนูมันรับรสเยอะเกินมา
นะคะชิมกันหน่อย
กล้วย เขียนซิม
เลย
อร่อย อร่อยไหมน้องวา ขาดเปรี้ยวนะลูก
โอ้แม่แอนหนูขี้เกียจบีบมะนาวหนูมีแผลอะ
มันแม่บีบให้
เผ็ดแม่
เอาลูกวาลูกวาเอาไส้ออก
เอา
ขาดเปรี้ยวนิดนึง
แม่จะไปเล่นน้ำที่ไหน
แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นคนไม่กินเปรี้ยว
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะตึงเลยนะ
ตึงมน
อ๋อ ตึงมอนวะที่ไหน
แม่ไปทางหน้าบ้านหนูได้ไหมหนูจะลองถามแม่หนู แต่หนูจะเล่นได้
ลุงเอจะได้ด่าแม่แอนด้วยแก
ไม่แม่แอนเขาไม่ด่าเว้ย
พ่อหนูว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไปไม่ให้ไป
เล่นเล่นกันจมมาเดี๋ยวฉันก็ซวยอีก ไอ้เมย์นี่ดำปุดดำแมนเวลาเรียกก็ไม่ขึ้น
พี่หมายน้องจมหรือไม่จมตีตึงมวนเนาะ
จมตึงหมิงจ้า ก็สเปย์ไง แม่เนี่ยทำไม
แซ่บ ไม่เป็นไร
แอนเงียวฮะ
เหนียว <laughs> ก็กินได้อยู่นะ
เรามาสั่งพอที่ไหนนี่
อร่อย เอามาสั่งพอวันนั้นใครเอามานะ
มือหนู ไม่รู้อะ
ยังไม่ขอหนูบ้านหนูมีเยอะเลย
วันนั้นใครไม่รู้หามาไทยหรือใครไม่รู้นี่แหละ เดี๋ยวเราไปหาแถวฟู้ดแบงค์เยอะแยะเลยเนาะ ไปเล่นน้ำมากก็ไม่ได้นะเดี๋ยวผู้ใหญ่เห็นนะด่าอีก แดดร้อนค่ะทุกคนถ้าเราจะเล่นน้ำเราต้องรอให้แดด แดดอ่อนอีกหน่อยนะคะสักบ่ายสามบ่ายสี่เนาะ
บ่ายสี่ก็มา
เล่นสักชั่วโมงก็พอ นี่นะคะทุกคน
ตำเผ็ด
นี่แหละค่ะส้มตำ ของลูกๆยอดดอยนะคะซึ่งรสชาติก็จะแปลกแหวกแนวนิดนึง
เพราะว่า
ลูกไม่ใส่มะเขือเทศเหรอ
ใส่
ซึ่ง พริกป่นก็จะเยอะหน่อยนะคะทุกคนแต่ก็น่าจะอร่อยค่ะ
ก็บอกว่าอยากกินเผ็ดๆไม่ใช่หรอ
เผ็ดๆแซ่บๆกินกับข้าวสวย
ไปค่ะไปกินกัน
แม่นี่หนูจะให้ดูนี่แม่เห็นไหมเสียแล้ว
ไป
อ้าวไม่รู้ หนูนั่งดี
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะเพื่อนๆก็เอาเก้าอี้สวดเอ็นบอ
ว่าไม่ต้องกินนะ
ปอให้ปอมาเออ
เอาลุกๆก่อนขยับโต๊ะหน่อย มาช่วยแม่หน่อย
วัน two
วันละเมละวันละเมละทู
จะให้พี่ปอนนั่งตรงนี้ เอาอีกหน่อยไหมเอาอีกหน่อยไหม
ไม่
โอ้ย
เอาออกอ่ะได้ละ
เดี๋ยวหนูนั่งยิ่งแม่
ได้ <coughs> ลูกมาแปลจานมาลูก
จานกี่ใบ
ก็จะมีอะไรนะ ส้มตำนะคะ
ส้มตำสูตรแปลก
แล้วก็
แปลกเลย
น้ำพริกนะคะทุกคน <coughs> แล้วก็
อุ้ยว่าอย่าบอกว่ามา
ผัดนะคะผักกาดนะคะแล้วก็มีเต้าหู้นะคะมาค่ะกินข้าวด้วยกัน
เอาอะไร กินแน่ ฮะ ว่าเรากินกับเก๋าว่าใส่ดาว แบบนี้แหละ แต่ไม่ละเมละจูกะ
นี่ไงเรียกบอดี้การ์ดแม่มาสิ ข้าวสวยนะคะ วันนี้กินข้าวเป็นหม้อเลย กินเลยได้ไงอ่ะ
กินเลยได้เออวะ ไม่ต้องกิน
กินด้วยกันลูกทำด้วยกันกินด้วยกัน เราต้องแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย
ว่าไม่ต้องกินไม่ต้องกินอะไร
อัน นี้ถ้วยแม่นะคะลูกกินกับ น้องไหมลูก
เอา ไม่กินก็เก๋า
ไปที่ทำมาตัก โอ้ย
เรียกพี่ปอน
อยู่ตรงนั้นแล้ว กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวมา เอาอะไรคะเท่าไหร่ลูก10 บาทเอากี่อัน อันละ2 อัน
ไง
เหรอ แล้วก็เอากระเป๋าดำมาช่วยมา
ไม่ต้องก่อน
นะ
ก่อนนะ
แต่ไม่เป็นไร คือน้องๆเข้ามาซื้อของนะทุกคน ร้านยอดดอยก็จะขายของชำนิดหน่อย ไปก่อนนะมาใกล้ๆแม่สิมาใกล้ๆเนี่ยมาแล้ว
พ่อหา
เท่าไหร่นะแม่ต้องทอนเท่าไหร่10 บาทขอบคุณค่ะ มาไอ้กล้วย
แม่วันนี้หนูหลับกลางวันด้วย
หรอ ตรงนี้น้ำพริกนะน้ำพริกหน่อ
มาแล้วมาเมื่อวานหนูไปทำงานมาด้วยเหนื่อยก็เหนื่อยหลังก็ปวด
เหรอ สู้ๆลูก ได้ตังก็จะหายเหนื่อย
ใช่แม่เห็นตังก็หาย
มาเร็วพี่ปอน
ไปอาบน้ำค่ะ
อย่าเพิ่งอาบ มีคนรอกินข้าวอยู่
จิ้มกินอะไร
ไม่ต้องจิ้ม กินเลย
กินให้อิ่มเนาะ
มันมันจะดูแสบ
พี่ป้อนนะแม่ยก
แต่มีพริก
นี่ของพี่ป้อนนะ พี่ปอนไปไหน
อาบน้ำ
ก็กินข้าวยังไม่เสร็จแล้วเนี่ย
ผมจะเอาไหน
เหรอ
อืม
แต่บีมขมไหม
นุ่งขม
อ๋อไหนเขาให้หมด นี่ก็อร่อยนะ แม่มันจืดหรือเปล่าจืดไหม
อืมหนูได้แล้ว
จืดน้ำปลาหน่อยนะ
มันจืดมะนาว
จืดปลาร้าด้วยใช่ไหม
แม่เดี๋ยวหนูมานะ
ก็จะคือ
เดี๋ยว ลอง
ไม่จะไปไหน
อ๋อไม่ใช่รถเออใช่แล้ว ถ้ารถพี่มิ้นมาเดี๋ยวหนูจะก้มลงในตก ไปบอกพ่อเดี๋ยวหนูสวย
ไม่เขาอยู่คนละบ้านใช่เหรอ
เขาลงมา แล้วก็เขาจะไปทำงานด้วยวันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ต่อ
แม่จะสั่งถั่วพูเนี่ยแม่แอนลืมมันก็ไม่มาแวะแม่แอน
เดี๋ยวคงจะมาดูฟักอยู่
เหรอ
อืม แกจะยุ่งกับผัวกูก็ยุ่งไปเลยค่ะถ้าของเป็นเนี่ยกูว่าถามว่า ใช่แล้วกูไม่เหลืออะไรแต่กูว่ารู้ว่าแฟนกูไม่ฟังก็ดี
ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะยอดดอยก็มาถึงตึงมนที่น้องๆเขาชวนเมื่อกี้นะคะหลังจากที่เราไปจับปลากันก็ได้อยู่ 5-6 ตัวพอดีไม่ได้เอาลงให้ดูนะคะตอนนี้ก็มาถึงที่ตรงนี้แล้วค่ะ
พี่พามาเลย ว่ามาถึงไปหินเลยมา โอ้ย
น้องๆกำลังเล่นสนุกสนานนะคะ ซึ่งแดดก็ร้อนอยู่ค่ะสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยค่ะตอนนี้แดดกำลังแรงเลยนะคะยอดดอยก็เลยไม่ได้ลงเล่นด้วย <laughs> ก็ไม่แน่นะคะเดี๋ยวอาจจะเล่นก็ได้ค่ะ ค่ะที่ยอดดอยนางนี่ก็จะเป็นที่เขาทำ
ไอ้เหี้ยไม่
เขาปลูก
อยู่ที่แล้ว
กระเทียมหรือปลูกกระหล่ำก็ไม่รู้ค่ะเขาก็ไถที่นากันอยู่นะคะ
มันลึกอ่ะ
ซึ่งก็กว้างมากนะคะ ก็คนงานก็กำลังทำงานกันอยู่ค่ะ วันนี้ยอดดอยก็พามาเที่ยวที่แปลกอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นที่เล่นน้ำ
ไม่หินวิ่งเลยอ่ะ
ก็เป็นที่ใกล้ๆหมู่บ้านเองนะคะทุกคน
พี่ไม้ไม่หินมันลึกอะเนี่ยเนาะ แมนที่กบไม่ได้นะ วิ่งอย่างไรลึกเจ้าวะ ถ้ามันลึกเชื่อเกา
ครบเลยครบเลย
สนุกไหมทุกคน
แม่ก็ลงสิมันตื่น
น้ำมันขุ่นน่ะ มันเหมือนแบบที่ควายอาบเลย กลัวคัน
พี่แม่ลงให้นะ สวย จะมีมันจัดก็ได้นะ หามา หาคนสะอาด
เอาเป็นว่ายอดดอยก็มารอน้องๆเขาเล่นน้ำกันแล้วกันนะคะซึ่งแดดร้อนมากแล้วมันก็ไม่มีร่มด้วยค่ะ ก็เลยนั่งรอน้องๆก็เรียกให้เราเล่นนะคะ
มากกว่าแห้งเลยตั้งเหลือยักษ์ไอ้เจ้ามา
แต่ละคนก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะเสียงดังเจี๊ยวจ้าวเลยค่ะ
ไปเลยที่ไหนรู้ หามาเลย หามาลงไปละ มาโจ มันก็งงว่ะ มีพานะมันมาโฉม มันบอกกันว่ามันเป็นอะไร
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ได้มาที่ตึงมอนตรงนี้แล้วนะคะได้มาเล่นน้ำกัน ค่ะที่บอกว่าจะมาเมื่อกี้นะคะตอนนี้ก็มาแล้วและตอนนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะ